สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Smart Life Technology Channel นะครับกับผมทีละผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท Smart Life Technology นะครับซึ่งคลิปในวันนี้ที่เราจะพบกันนะครับก็จะเป็นการแนะนำตัวสินค้าใหม่หรือบริการใหม่จาก Smart Life นะครับซึ่งสินค้าตัวนี้เหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่เป็นธุรกิจโรงแรมนะฮะหรือว่าธุรกิจ Hospitality โดยเฉพาะเลยนะครับจะชื่อว่า hotelogix นะฮะส่วนว่า เนื้อหาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ก็ก่อนอื่นผมขอแนะนำเกี่ยวกับ Smart Life ก่อนนะครับ Smart Life เราได้รับ ใบอนุญาตโทรคมนาคมแบบที่หนึ่งนะฮะเราได้รับมาเกิน สิบ ปีแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัวการใช้บริการ Cloud Service นะฮะไม่ว่าจะเป็นของต่างประเทศหรือในประเทศผู้ให้บริการเนี่ยจำเป็นที่จะต้องได้รับใบอนุญาตจากกสทชนะฮะซึ่ง Smart Life ได้รับมาเกิน สิบ ปีแล้วนะฮะทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าหากไปใช้บริการ Cloud Service กับ Smart Life ท่านจะได้รับบริการจาก บริษัทที่ได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายครับ ถัดไปนะครับก็อย่างที่เกริ่นตอนแรกนะครับ ตัวนี้ที่จะแนะนำชื่อซอฟต์แวร์ผมเรียกว่าแพลตฟอร์มดีกว่านะฮะค่อนข้างใหญ่นะฮะชื่อ hotelogix นะครับนะฮะหรือว่ามีชื่อแนะนำว่า Smart Hoteliering นะฮะอาจจะออก accent อาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ตัวนี้ก็คือ Hotel Management Simplify นะฮะนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูกันซึ่งรองรับได้ทุกสเกลเลย นะครับ ก็เกี่ยวกับ hotelogix นะฮะก็ถ้าที่เขาโปรโมทก็คือเป็น สามร้อยหกสิบ องศา Solution สำหรับ chain hotel นะฮะแต่แต่ว่าแน่นอนครับไม่จำเป็นต้อง chain hotel ก็สามารถใช้ service ตัวนี้ได้นะครับ แต่ว่า Smart Life อาจจะเรียกว่า one stop service นะคือตัวเดียวแทบจะเกือบครอบจักรวาลนะครับทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะก็จะมีทั้งหมด เก้า โมดูลที่พูดถึงตรงนี้นะครับ ก็คือมี Front Desk หรือว่าเรียกอาจจะ Front Office นะฮะก็คือเจ้าที่ที่ Reception ที่หน้างานเวลาเรา walk in เข้าไปเดินเข้าไปที่โรงแรม เช็คอินแจ้งเช็คอินต่างๆนะฮะก็ front มีซอฟต์แวร์ที่ส่วนของ Front Office ใช้งานนะฮะมีส่วนของการที่ให้แม่บ้านนะฮะหรือ housekeeping นะฮะรวมถึงช่างฝ่ายช่างแผนกช่างต่างๆ ในการ maintenance ห้องต่างๆนะมีระบบจัดการพวกนี้ด้วยนะครับรวมถึง Channel Manager นะฮะซึ่งใช้ในการบริหารจัดการช่องทางการขายผ่าน โอ ที เอ นะครับมีคุณสมบัติฟีเจอร์ชื่อ revenue management ด้วยนะครับ ตัวนี้นะเหมาะสำหรับการที่บริหารรายได้นะฮะของโรงแรมต่างๆนะครับ แล้วก็มี Guest Application นะฮะซึ่งใช้สำหรับในการเช็คอินหรือ Service Request ด้วยนะครับ ตัวนี้อยู่ในตัวเดียวกันนะฮะ แล้วก็ตัวถัดมามี Booking Engine ด้วยนะครับ เป็นมีเว็บไซต์นะฮะมินิเว็บไซต์ในใช้ในการจองห้องพักต่างๆนะครับ แล้วก็มี POS ให้ด้วยนะฮะ เครื่องคิดเงินต่างๆนะฮะ ที่อยู่ในตัวเครื่องคิดเงินไม่ว่าจะใช้ใน Coffee Shop หรือร้านอาหารต่างๆ ในใน property นะครับ ถัดมา Report มีประมาณหลายร้อยตัวเลยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีนอกจากนี้จะมีโมดูล เอ อาร์ ด้วยนะฮะ Account Receivable นะฮะในการจะเก็บลูกหนี้ที่กรณีที่เป็นลูกค้าแบบมีเครดิตต่างๆ บริษัทที่เป็น corporate ที่ทำ contract กัน หรือเป็นบริษัททัวร์โบรกเกอร์ต่างๆนะสามารถบริหารจากตรงนี้ได้ นะค่อนข้างค่อนข้างใหญ่ครับค่อนข้างครบนะฮะ ถัดมานะครับ ข้อดีของตัว จุดแข็งของตัว Cloud PMS Hotelogix แน่นอนว่ามันเป็น Cloud นะครับต้องผมต้องเล่าอย่างนี้ว่าในตลาดปัจจุบันโรงแรมส่วนใหญ่ที่ใช้เปิดมานานๆหลายสิบปี บางทีใช้มีโปรแกรมที่ชื่อว่า PMS นะฮะ ตัวย่อมันก็คือ PMS Management System ไม่ใช่ Property Management System นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็น on premise แต่ว่าในขณะ ช่องทางการขายปัจจุบันคือการขายออนไลน์เนาะดังนั้นการเชื่อมต่อก็จะมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งแน่นอนคุณสมบัติข้อจุดเด่นข้อที่ หนึ่ง ของ hotelogix ก็คือคุณสมบัติ Cloud นะฮะ anytime anywhere access สามารถใช้งานได้จากที่ไหนก็ได้ นะครับ โอเค แล้วก็นอกจากว่ามันเป็น software as a service ด้วยนะฮะ ตัวนี้ผู้ให้บริการหรือ hotelogix ก็สามารถอัปเดตเองนะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมละ นะครับ ตัวนี้เนื่องจากพอเป็นซอฟต์แวร์ที่เป็นแพลตฟอร์มนะฮะ ไม่ไม่เป็น พี เอ็ม ไม่เป็น Hex Interface เลขฐาน สิบหก นะฮะ มันจะมี เอ พี ไอ ทำให้การเชื่อมต่อกับระบบอื่นๆนะทำได้ง่ายเนื่องจากมี เอ พี ไอ Smooth Integration นะครับ แล้วก็ถัดมา total low total cost of ownership นะฮะ ตัวนี้สามารถเป็นเจ้าของได้ไม่ยากเนื่องจากมันเป็นลักษณะ software as a service เนาะ ค่าบริการจะคิดตามจำนวนห้องนะฮะ แต่มันจะมีขั้นต่ำอยู่ นะครับ อันนี้ต้องปรึกษาฝ่ายขายถ้าสนใจนะครับ ก็ทำให้ถ้าเป็นซอฟต์แวร์โรงแรมขนาด หนึ่ง ดาว สอง ดาว สาม ดาว หรือพูลวิลล่าที่มี สิบ ห้องอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้บริการตัวนี้ได้นะฮะ โดยที่ไม่ต้องลงทุนมากเหมือนกรณีที่เป็น PMS ตัวที่เป็น on premise เนาะ อ่าโอเค easy switch from capex to OPEX นี่เป็นเรื่องของการลงทุนเนาะ capex ก็คือการลงทุนแบบก้อนเดียวลงไปติดทำ infra ขึ้นไป ซื้อเซิร์ฟเวอร์ ถ้าเป็น on premise เราจะต้องซื้อเซิร์ฟเวอร์ทำห้องเซิร์ฟเวอร์ ซื้อตู้ rack ทำอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆ ก็จะใช้งานได้ลงทุนค่อนข้างเยอะ แต่พอเป็น cloud service เนี่ย มันก็ใช้ใช้งานตามที่จ่ายจริงหรือที่เรียกว่า OPEX นะครับ ก็ ทำให้ลดการลงทุนนะฮะ ได้กับเจ้าของโรงแรมได้หรือ owner ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ โอเค ถัดมา multi property นะฮะ ตัวนี้เนื่องจากเป็น cloud แล้วก็ถูกดีไซน์มารองรับกรณีที่ มีมี property หรือว่ามีโรงแรมหลาย ๆ แห่งอยู่ใน chain เดียวกัน ในกลุ่มโรงแรมเดียวกันอาจจะมี สาม โรงแรม ห้า โรงแรม หรืออาจจะเป็นหลักร้อยก็รองรับได้นะครับ ปัจจุบันตัว hotelogix เนี่ยทำงานอยู่บนตัว Google Cloud นะฮะ ดังนั้นเรื่อง performance ไม่ต้องเป็นห่วง นะครับ ถัดมาก็คือ Deep Rapid Deploy and Scale Up นะฮะ Rapid Deploy ก็คือสามารถติดตั้งได้ง่าย จริงๆ มันไม่ได้ติดตั้งอะไรนะฮะ ก็คือ เครื่องคอมพิวเตอร์หน้างานก็คือแค่ต้องมีคอมพิวเตอร์หรือใช้งานผ่านมือถือผ่านแอปก็ได้นะครับ และส่วนใหญ่หลักๆ ก็จะเป็นการ training การใช้งานในโมดูลต่างๆ ให้กับ operation ของลูกค้านะครับ Scale up and Scale up นะฮะ แน่อยู่แล้วครับ ตอนนี้เป็น software as a service เราสามารถขยายจำนวนห้องพักได้อย่างรวดเร็วอยู่แล้วนะฮะ โดยไม่ต้องลงทุนอะไรนะครับ โอเคนะในในหมวดของ Compliance and Security นะฮะ ตัว hotelogix เองได้ ไอ เอส โอ นะฮะ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง นะฮะ รวมถึงมีเรื่องของการทำ Compliance พี ซี ไอ ดี เอส เอส นะฮะ จี ดี พี อาร์ Compliance นะฮะ จี ดี พี อาร์ ด้วย รวมถึงในไทยเนี่ย ก็สามารถทำ Compliance Comply นะฮะ พี ดี พี เอ นะฮะ ซึ่งเป็นพรบข้อมูลส่วนบุคคลที่รัฐบาลไทยประกาศเมื่อ สองพันห้า ห้า หกหก ที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้ก็รองรับได้ด้วยนะฮะไม่ต้องกังวล สามารถให้บริการตัวนี้ได้นะครับ อุ้ยเลยครับโทษที อันนี้โดยโครงสร้างของผมอาจจะพูดไวๆเนาะอ่าโอเค ก็โครงสร้างของ hotelogix นะฮะก็จะเป็นลักษณะเป็นแพลตฟอร์มนะครับ ตัวนี้ก็ด้านล่างก็เป็นเชื่อมต่อกรณีมี property หลาย property เราก็เอา property เนี่ยเชื่อมต่อเข้าที่ที่ตัวแพลตฟอร์มของ hotelogix ทางซ้ายก็เชื่อมต่อพวกโฆษณาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Google TripAdvisor นะครับ เชื่อม Booking Engine นะ เชื่อมระบบโทรศัพท์ เชื่อม call นะฮะ ใช้ Front Desk Office นะฮะ Front Office นี่ manage ลูกค้าที่ walk in เข้ามานะครับ แล้วก็เชื่อมผ่าน Channel Manager เพื่อเชื่อมต่อกับ โอ ที เอ ต่างๆ ถ้าเป็นของลูกค้าต่างชาติที่เป็นชาวจีนก็อาจจะเป็น Ctrip นะฮะ ของไทยก็ Agoda Booking dot com Expedia แบบนี้เชื่อมได้หลายร้อย โอ ที เอ นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเป็นห่วงตัว top top ที่ใช้ในไทยได้หมดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีหน้าจอพิเศษสำหรับ Corporate Login กรณีที่เป็นบริษัทมหาชนขนาดใหญ่ที่ทำ contract กับเราไว้ ก็จะส่งคนมาเข้าพักไปเข้าพักต่างๆ ในกรณีที่เป็น hotel chain ไปพักที่จังหวัดนู้นจากเดือนนี้ตลอดเนี่ยสามารถให้ เอช อาร์ login เข้ามา แล้วก็ทำ Booking ให้กับพนักงานเขาเองได้โดยได้ rate พิเศษ ลักษณะคล้ายกันก็คือกรณีเป็นโบรกเกอร์หรือ Travel Agent ที่ไม่ใช่ออนไลน์ Travel Agent เป็นออฟไลน์ Travel Agent ก็มีหน้าจอในการทำ Booking ของเขาเหมือนกัน เป็นเว็บเพจต่างหากนะฮะ รวมถึงสามารถให้ลูกค้า guest ที่เป็น วี ไอ พี เนี่ยเข้ามาทำ Booking เองก็ได้นะครับรวมถึงการสามารถเชื่อมต่อตัวระบบ จี ดี เอส ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Proposed Solution Architecture นะฮะของตัว hotelogix นะครับ ถัดมาเขามี Mobile Application นะฮะซึ่งตัวเนี้ยก็จะสามารถทำตัวที่ว่าทั้งหมดเมื่อกี้ได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นตัว Front Desk Office นะฮะ Keep Housekeeping นะฮะ ตัว Service Maintenance นะฮะได้นะฮะ ซึ่งผมมองว่าเป็นข้อดีนะ ตัวนี้กรณีที่สมมุติเราใช้ตามปกติเนี่ย ถ้าเหตุการณ์ปกติเราอาจจะใช้งานผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์อาจจะใช้อินเทอร์เน็ตของโรงแรมนะของ property ใช้ในการใช้งาน แต่วันดีคืนดีอาจจะมีปัญหาไฟดับ อินเทอร์เน็ตขาดก็แล้วแต่นะ เราสามารถใช้ mobile app ได้ เนื่องจาก mobile app ใช้บน mobile mobile ก็มีตัวซิมการ์ด ซึ่งซิมการ์ดก็สามารถรองรับค่ายมือถือได้มากกว่าหนึ่งค่าย หรืออาจจะแค่เปลี่ยนซิมการ์ดนะฮะ ดังนั้นเรื่องของการเชื่อมต่อไม่ได้มีปัญหา ส่วนเสถียรภาพก็อย่างที่แจ้งครับ hotelogix run บนตัว Google Cloud เสถียรภาพก็ระดับโลกอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลนะครับ ก็สามารถตัว Mobile App เนี่ยสามารถใช้ทำเป็น Front Desk เป็น Housekeeping เป็นอ่าอ่า Service Maintenance ได้นะครับ ดู dashboard ดู report ดูได้หมดเลยนะฮะ ลักษณะคล้ายแต่หน้าตามันอาจจะดูยากนิดนึง เนื่องจากว่าหน้าจอมันเล็กเนาะ แต่ว่าการใช้งานปกติอย่างที่ผมแจ้งอาจจะใช้ผ่านคอมพิวเตอร์เป็นหลัก ผ่านเว็บเบราว์เซอร์เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเว็บ ผมเรียกว่าเว็บ responsive มันไม่ใช่ mobile app เนาะ หมายความว่าตัวนี้ให้ตัว guest เนี่ยหรือแขกผู้เข้าพักสามารถทำ pre check in ได้ในกรณีที่เราต้องการให้เขาส่งข้อมูลบางอย่างเพิ่มเติมก่อนเข้าพักแบบนี้นะครับ สามารถทำได้นะครับ ซึ่งไอตัวหน้าจอเดียวกันนี้นะฮะ ก็สามารถใช้ให้เวลาจะแขกเช็คอินแล้วก็จะมีความสามารถอื่นๆเพิ่มเข้ามานะฮะในการเอ่อ service request อย่างอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นขอซ่อมแอร์ยกตัวอย่างนะ อาจจะเป็นขอมินิบาร์เพิ่ม หรือซ่อมทีวี ขอทำความสะอาดขอผ้าเช็ดตัวเพิ่มอะไรแบบนี้นะครับในการ request นะไม่ต้องโทรแจ้งสามารถกดผ่านตรงนี้ได้เลย นะครับ โอเคนะอันนี้จะเป็นความพิเศษอีกอันหนึ่งที่ hotelogix มีก็คือเขามี POS นะฮะหรือว่าตัวระบบ Point of Sale ในตัว นะซึ่งมีด้วยกัน สอง เวอร์ชันหลักๆ เวอร์ชัน Standard กับเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ อันนี้ก็ต้องถ้าใช้มีจะมีการใช้งานแนะนำปรึกษาฝ่ายขายนะในการเลือก POS ที่เหมาะสมกับคุณด้วยนะครับตัว POS เนี่ยก็ พอมันเชื่อมต่อกันกับตัว PMS ก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นเช่น สมมุติว่าเรามีเรามีมื้ออาหารดินเนอร์เนาะก็มีแขกเข้าพักแล้วก็เขาอาจจะบอกโอเคไปกินที่ร้านอาหาร แล้วก็ไม่ได้จ่ายเงินนะไม่จ่ายในตอนนั้นก็บอกโอเคคิดค่าห้องเขาเลยนะฮะซึ่งยอดเงินทั้งหมดก็จะไปจ่ายครั้งเดียวตอนที่เขาเช็คเอาท์ นะซึ่งอันนี้จะเพิ่ม experience เพิ่มความพึงพอใจให้กับ ผู้แขกผู้เข้าพักได้เพราะเนื่องจากระบบมันเชื่อมต่อกันหมดเลย นะครับ โอเค ตัว benefit ของเลยสรุปนะฮะ benefit ของ hotelogix ก็คือ หนึ่ง ก็คือในเรื่องของการ ทำให้รายได้เขาเพิ่มขึ้น หนึ่ง ก็คือเป็นลักษณะการ two way integration กับ Channel Manager เวลาเราไปขาย Agoda ห้องพัก พอห้องพักปล่อยได้ปุ๊บมันอัปเดตทันทีที่ Agoda ที่ Airbnb ทันทีทำให้เราสามารถขายได้ทันเวลารวมถึง Dynamic Pricing นี้เราสามารถให้เจ้าหน้าที่ที่ชื่อ revenue manager เนาะในการบริหารห้องพักเพิ่มค่าใช้จ่ายห้องพักตามปรับตามเทศกาลต่างๆนี่ฮะเราสามารถสุดท้ายคือสามารถเพิ่ม in rate ของ เอ อาร์ อาร์ ได้นะฮะหรือว่าค่า ค่าห้องพักนะฮะค่าเฉลี่ยต่อห้องพักเพิ่มได้นะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นระบบ pre-sync กันทั้งหมดกับตัวระบบ Booking Engine ด้วยนะฮะทำให้เป็นระบบเดียวกันลดลดเรื่องของการ overbooking ไปได้เยอะเลยนะครับรวมถึงมีความสามารถทำลักษณะ multi property ด้วยนะฮะซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ในเทรนโรงแรม หลาย ๆ ที่บางทีอาจจะไม่ได้ทำใหญ่ใหญ่มากนะฮะอาจจะทำจำนวนแบบที่ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่ามีหลายสาขานะฮะทำให้เวลาเหมือนสมมุติว่าบางโรงแรม บางโรงแรมมีทุกจังหวัดเลยนะฮะแต่ว่าไม่ได้ใหญ่นะฮะอันนี้ก็สามารถรองรับได้นะครับ โอเคนะครับ จบแล้วนะครับเกี่ยวกับ hotelogix การแนะนำ hotelogix แบบเบื้องต้นนะครับ ส่วนว่าถ้า ผู้รับชมท่านไหนสนใจนะครับ ตรงนี้สามารถติดต่อฝ่ายขายตามช่องทางที่อยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับนะฮะยังไงสุดท้ายก็เหมือนเดิมฮะยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ